ครับก็สำหรับสมเกียรติจันทรานะครับ น้องก้องเบอร์สามห้าของเรานะครับ ก็จบม หก แล้วนะครับ รอเข้ามหาลัยก็เข้ามหาลัยสอบได้ MotoGP ไปแล้วนะครับ ไอ้ Moto ทู กับ MotoGP นี้มันไม่เหมือนกันนะครับ เหมือนกับว่าเราจบแล้วเราเอ็นทาเราขึ้นปีหนึ่งนะฮะเราเรียนหนังสือตอนนี้มันจะเป็นแต่ก่อนมันแค่แค่อยู่ในคลาสที่แบบว่ายังพอพัดพอเหวี่ยง ตอนนี้มันมีแต่คนที่หัวกะทินะครับ ถึงจะสอบเอนทรานได้ นี่ก็หัวกะทิเช่นกันนะครับ ที่เข้า MotoGP ตอนนี้สมเกียรติจันทราก็ได้ไปซ้อมอยู่ที่บุรีรัมย์ครับไปทดสอบเป็นคล้ายๆว่าเอาไอ้ ซี บี อาร์ พันสาม อาร์ นี่นะครับ แล้วก็ อาร์ ซี สองหนึ่งสาม นี่ซ้อมนะครับ เพื่อรื้อฟื้นนะครับ เพราะว่าที่ถามทั้งลูโจ้แล้วก็ทั้งนากาคามิเขาก็บอกว่าการขี่มอเตอร์ มอเตอร์ทูอ่ะกับ MotoGP มันไม่เหมือนกันนะฮะอย่าอย่าอย่าเข้าใจผิดว่ามันจะเหมือนกันก็พยายามสอนก้องหลายๆอย่างนะครับก้องก็พยายามแบบเรียนรู้นะครับ ก็ค่อยๆเป็นค่อยไปครับนักศึกษาปีหนึ่งก็อย่างนี้รุ่นพี่สอนก็ก็ก็ต้องแบบทำตามตามรุ่นพี่บอก ตอนนี้สภาพร่างกายนะครับ ก็ดูว่าฟิตขึ้น ก้องถามว่าก้องก้องบอกว่าก้องฟิตขึ้นนะครับ ตอนนี้พร้อมแล้ว แต่ว่าไอ้รถต่างๆที่ออกมานี่ เอส อาร์ ซี เขาคราวนี้เพื่อก้องเขายอมโมใหม่ครับ ยอมควักสตังค์แล้วคราวนี้ยอมโมให้มันให้มันแรงขึ้นให้มันให้มันดีขึ้นนะครับ ก็ผลงานสำหรับก้องใน home race สนามแรกของปี สองพันยี่สิบห้า นี่นะครับ ก้องก็อยากจะแบบทำให้ดีที่สุดนะครับ ไอ้ที่ผมหวังเต็มที่ว่าก้องถ้าหนึ่งในสิบห้านี่ผมก็ดีใจมากแล้ว ขอให้ได้หนึ่งคะแนนใน home race นี่ครับ เพราะว่าแค่เป็นนักศึกษาปีหนึ่งกับรุ่นพี่ที่จังเป็น senior junior อะไรหลายหลายคนนี่เขาแข่งมาในระดับโลกมาหลายหลายครั้งวิ่งมาเป็นหมื่นเป็นหมื่นรอบนะครับสำหรับก้องซึ่งไม่กี่พันรอบนี้ ถ้าก้องสู้ได้นะครับก้องคือตอนนี้อยู่ในใจครับ ก้องเขาอยู่ในใจว่าว่าคนไปเชียร์เพราะว่าก้องเวลาคนไปเชียร์ที่สนามนะครับเขาจะมีใจฟูขึ้นมาครับ ก็อยากจะเชิญเชิญชวนนะครับ พี่น้องมอเตอร์สปอร์ตนะครับ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หนึ่งสอง มีนานะครับ ไปช่วยกันเชียร์ก้องสมเกียรติจันทราที่สนามช้างนะครับ ผมไปด้วยใจของคนไทยด้วยกันเนี่ยนะครับผมสำหรับที่พักบางคนบอกโอ้โหบุรีรัมย์ที่พักมันหายากอันแน่ ทาง ฮอนด้า นะครับได้เตรียมที่พักไว้เป็นเต็นท์นะครับ แล้วก็เป็น mobile home นะครับที่อยู่ที่ข้างๆทหารเนี่ยนะครับก็สนใจนะครับติดต่อที่ร้านตัวแทนจำหน่าย ฮอนด้า ใกล้บ้านท่านเขาจะจัดมาให้ลงที่นี่เนี่ยนะครับคราวนี้อากาศก็ไม่ใช่ว่าจะร้อนนะครับอากาศจะค่อนข้างจะเย็นนะครับก็ดีสำหรับไปพักผ่อนไปสังสรรค์แล้วก็ได้ไปเชียร์สมเกียรติจันทราเบอร์สามสิบห้านะครับแล้วก็ที่ตกไปไม่ได้ก็คือ เป็น ตัวเล็กจิ๋วนะครับก็คือ Moto ทรี จากชัชกรเบอร์สี่นะครับอย่าลืมไปเชียร์นะครับก้อง กับก้องครับก้องเบอร์ห้า Moto ทรีนะครับ MotoGP ก้องสามสิบห้าครับผม ตอนนี้นะครับจากที่ก้องได้ขึ้นเป็น MotoGP นะครับทางโค้ชนะเขาก็เน้นถึงการขี่นะครับลักษณะการโหนนะฮะว่าการเข้าโค้งจะต้องแล้วก็เข้าโค้งแล้วต้องออกให้เร็วต้องทำอย่างไรเนี่ยนะครับอันนี้เป็นมันมันจะต่างกับ Moto ทู มากๆเพราะความ แรงแล้วก็ไอ้หนีหนีไอ้ G-force ที่จะหนีออกไปเนี่ยเขาเขาเขาเน้นนะครับนากาคามินะครับเห็นเขาใส่อย่างนี้นะ <laughs> พอเขาถอดเสื้อออกมานะครับ โอ้โหแขนใหญ่กว่าก้องหนึ่งเท่า เขาแขนใหญ่จริงๆนะครับโอ้โหแล้วก็หน้าอกนี่ เป็นแบบเหมือนเหมือนนักกล้ามเหมือนนักเพาะกายครับอันนี้แหละครับที่เราต้องเน้นวิทยาศาสตร์การกีฬาแล้วก็เทคนิคในการขี่จากทางนากาคามิแล้วก็ ตัวก้องเองจะก็ต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ด้วยครับร่างกายแล้วก็เทคนิคที่จะเข้าโค้งนะครับ สำหรับ Winter Test นะครับตอนนี้ก็ทุกคนก็เตรียมตัวออกมากันหมดแล้วนะครับก้องก็เตรียมตัวรอรถนะครับที่จะมารถตัวสองศูนย์สองห้านี่แหละครับก็ลองรออยู่ตอนนี้ขี่ อาร์ ซี สองหนึ่งสามซึ่งมันก็ใกล้เคียงกันแต่ว่ามันคงจะห่างกับตัวแข่งมากนะครับก็ตอนนี้ก้องพยายาม ซุ่มฟิตอยู่ เพื่อให้ได้รับ ตัวจริงมาแล้วก็ แกะกล่องมาแล้วก้องก็คงจะแบบ ต้องรีบปรับตัวให้เข้ากับรถสองศูนย์สองห้าตัวแข่งนี้อย่าง อย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าเป็นสนามแรกนะครับผม
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตาม Channel YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนนะคะ